เช็คดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะ เริ่มต้นที่ราศีมังกรและราศีมีนค่ะ คุณอาจจะต้องเริ่มงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นงานที่ทำให้คุณแบบยุ่งมากๆเลยนะคะ แต่ถึงแม้จะยุ่งยังไงนะคะ ข้อดีก็คือคุณได้ทำอะไรที่ท้าทาย ได้ฉีกกฎเดิมๆ เป็นความรับผิดชอบใหม่ๆ เป็นบทบาทใหม่นะคะ ซึ่งจะทำให้คุณมีชื่อเสียงมากขึ้น เจ้านายและเพื่อนร่วมงานยอมรับมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในด้านของการเงินนะคะ ใช้จ่ายเยอะ คุณจะต้องคิดก่อนใช้จ่ายหน่อยนะคะนะคะ การกู้ยืมเป็นไปได้ด้วยดี แต่การเป็นหนี้ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ มันจะเป็นภาระระยะยาวค่ะ สิ่งไหนที่คุณต้องการอยากได้นะคะ ให้คุณอดใจรอนิดนึงนะคะ จังหวะในการลงทุนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดจะมีคนหยิบยื่นอะไรดีๆ ให้ความรู้สึกดีๆ ให้ความสัมพันธ์ดีๆเข้ามานะคะ คุณก็รับไว้และลองเปิดใจหน่อยนะคะ แต่ถึงแม้คุณจะยังไม่รู้สึกถูกใจเขา แต่ก็ดีกว่าไม่มีใครเลยเนาะ <laughs> สำหรับคนมีความรักแล้วหรือมีแฟนนะคะ ต่างฝ่ายต่างอึดอัดใจ ระวังคำพูด ระวังการกระทำและระแวงกันและกันด้วยนะคะ มีอะไรควรเคลียร์กันดีกว่า อย่าเก็บไว้มันอึดอัดใจนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีเมษและราศีมิถุนนะคะ คุณจะได้ทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะแยกร่างได้หรือเปล่านะคะ ระวังมีคนตามตามงานคุณนะคะ จนจิกจิกจิกจนคุณหัวเสียเลยนะคะ งานค่อนข้างยุ่งมากๆ มีหลายอย่างต้องทำต้องรีบจัดการนะคะ แบ่งงานให้คนอื่นบ้างก็ได้นะคะ ให้ช่วยแบ่งเบาภาระกันนะคะ จะได้ปวดหัวน้อยลงเนาะ การเงินช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ใช้เงินเยอะเลย ระวังหนี้บัตรเครดิตด้วยนะคะ แล้วก็หมุนเงินได้แต่หมุนหมุนติ้วเหมือนกันนะคะ ก็แต่ว่ามันจะไม่ไม่สะดุดนะคะ ในด้านของความรักค่ะ คนโสด มีคนอยากเข้าหาคุณ อยากคุยกับคุณ อยากจีบคุณ อยากรู้จักคุณมากๆ แต่พอมาคุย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 แล้วก็หายไปนะคะ ก็ไม่ได้ให้ความหวังอะไรเลย มาแล้วไปเลย ยังไม่ถูกใจเนาะ ผ่านก่อนค่ะ สำหรับคนมีความรักคนมีแฟนนะคะ จะได้มีโมเมนต์ดีๆ ไปเที่ยวกัน ไปเดทกันนะคะ ได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ เขาจะเอ่อเข้าอกเข้าใจคุณ แล้วก็อัปเดตชีวิตกัน เขาจะช่วยเหลือ support ด้านการเงินคุณได้ด้วยค่ะ ก็ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะคะ มาดูของชาวราศีกรกฎและราศีกันย์กันบ้างนะคะ ช่วงนี้จะต้องมีการเดินทางนะคะ มีการติดต่อต่างประเทศและเดินทางไปต่างประเทศค่ะ งานออนไลน์ค่อนข้างปังมากๆลงทุนได้นะคะ ไปต่อได้ค่ะ งานเยอะขึ้นก็อาจจะปวดหัวหน่อยนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาจากคนรอบข้างเข้ามาก้าวก่ายงานเรานะคะ ส่วนทางด้านการเงินค่ะ เป็นช่วงที่ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เสียเงินไปกับยานพาหนะ แล้วก็เสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ การเงินผ่านไปแล้วมาดูความรักบ้างนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสได้มีคนคุยใหม่ ได้เจอต่างชาติด้วยค่ะ ค่อนข้างโอเค น่ารักเลยนะคะ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะแบบแฮปปี้กับการมีคนคุย แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการคุยกับคนที่มีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ เช็คดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่อายุเยอะนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วมีความรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะห่างไกลกันไปเพราะระยะทางนะคะ แล้วก็ ระวังในเรื่องของความระแวงทำให้ระหองระแหงไม่ลงรอยกันนะคะ ไปกันต่อที่ราศีตุลและราศีธนูนะคะ ด้านการงานเนี่ยให้ระวังการสื่อสาร สื่อสารผิดพลาด สื่อสารผิดคนผิดช่องทาง การดีลที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือดีลแล้วถูกยกเลิกนะคะ อีกฝ่ายเงียบไปอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะคะจำทำใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้อาจจะวุ่นวายสับสนนิดนึง แต่ว่าจะได้รับกำลังใจแล้วก็คำชมการผลักดันจากเจ้านายและรอบข้างค่ะ การลงทุนดีขึ้นนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ จะมีแรงหนุนนำ มีกระแสการเงินที่หมุนเวียนเข้ามาหาคุณเยอะ แต่ว่ารายจ่ายก็เยอะเช่นกันนะคะ ขอให้วางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะได้มีการรับมือกับการชำระหนี้นะคะ แต่ว่าคุณจะทำได้ดีแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไปค่ะ ด้านความรักนะคะ คนโสดนะคะ คุณจะได้พบใครคนหนึ่งผ่านจากกลุ่มเพื่อนได้คุยกันนะคะกำลังอินกำลังโอเคเลย ปรากฏว่าจู่ๆเขาก็หายไปก็ไม่เป็นไรเนอะมันเป็นธรรมชาติของการมีคนคุยเนอะมามาหายหายเป็นเรื่องปกติค่ะสำหรับคนที่มีความรักแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะห่างกันบ้างไม่ค่อยได้เจอกัน คุณก็ยุ่งเขาก็ยุ่งหรือคุณไม่ยุ่งแต่เขายุ่งมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็การเอาปัญหาความรักของตัวเองไปปรึกษาใครต้องระมัดระวังการถูกพูดถึงพูดต่อเอาไปพูดกับบุคคลที่สามอะไรเงี้ยค่ะกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันรู้ไปถึงหูแฟนเรากลายเป็นเรื่องระหองระแหงหมางใจกันไปเปล่าๆนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ ชาวราศีกุมและราศีพฤษภนะคะ การงานน่าเบื่อนิดนึงนะคะทำอะไรเดิมๆซ้ำๆวนๆแล้วก็ทำหลายอย่างด้วยไม่ได้สักอย่างไม่เป็นรูปเป็นร่างสักอย่างเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแผนใหม่นะคะ แต่ว่าข้อดีของช่วงนี้นะคะ จะมีคนใหม่ๆหรือมีคนเดิมๆเข้ามาช่วย support งานของเราด้วย ก็ทำให้เราได้เห็นไอเดียเยอะขึ้นนะคะ การทำงานก็ไม่มีอะไรติดขัดไม่มีอะไรสะดุดค่ะ ส่วนในด้านของการเงินนะคะตุลาคมนี้คุณมีโชคลาภค่ะ
เดือน
แล้วก็มีรายได้หมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างดีค่ะ งานหลักหรืองานเสริมการเงินดีทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่าให้ระมัดระวังการช้อปปิ้งคลายเครียดด้วยนะคะใช้จ่ายเกินตัวอาจจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ค่ะ เกณฑ์โชคลาภนะคะได้มาแต่ให้ระมัดระวังทุกขลาภนะคะ มาแล้วหมดไปหรือมาแล้วต้องเสียไปกับสุขภาพค่ะ มาดูด้านของความรักบ้างคนโสดนะคะ จะได้เจอคนคุยหรือคนรักทางไกลและมีโอกาสได้ต่างชาติด้วยค่ะ คนคนนั้นเขาจะคารมดีคุยดีรักหลงแบบไม่ ไม่ลืมหูลืมตาก็ระวังนิดนึงนะคะ สำหรับคนมีความรักแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ให้ระมัดระวังคนเก่าๆวนกลับเข้ามานะคะ คนเก่าของเราก็มาค่ะ มาคุยทำไมก็ไม่รู้ ทักนู่นทักนี่คุยนั่นคุยนี่เหมือนถามอัปเดตนะคะ คนเก่าของแฟนเราก็กลับมาค่ะ วนเวียนมาเจอมากดไลค์มาโผล่หน้ามาอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนิดนึงค่ะ มาค่ะสุดท้ายนะคะ ราศีสิงห์และราศีพิจิกนะคะ การงานค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ถูกได้รับมอบหมายหลายอย่าง เราเป็นคนเก่งนะคะ เขามองว่าเรามีความสามารถสูงนะคะ เราสามารถที่จะแยกร่างแยกสมองได้ก็จัดไปค่ะ ในการทำงานช่วงโค้งสามเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก มีงานสำคัญสำหรับคุณ ถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นผลงานที่ถูกตาต้องใจประทับใจหัวหน้าและเจ้านายนะคะ ก็ขอให้มุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทค่ะ ด้านของการเงินน่าเป็นห่วงนิดหน่อยนะคะ เงินเก็บได้รับผลกระทบค่ะ มีภาระหน้าที่ธุระเกี่ยวกับทางบ้านเกี่ยวกับครอบครัวใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่โชคลาภก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็ช่วงนี้เดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่จะต้องวางแผนการจัดการดีๆ ห้ามลงทุนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรไม่ต่อเงินค่ะ ใช้เท่าที่มีมีเท่าที่ใช้นะคะ ทุกครั้งที่ต้องการเงินเงินจะเข้าหาเงินจะเข้ามาทันเวลาพอดีค่ะ สำหรับด้านความรักนะคะ คนโสดนะคะกำลังมีเสน่ห์เลย ใครๆก็อยากรู้จัก ใครๆก็อยากคุย ช่วงนี้เรามีโอกาสเลือก เรามีโอกาสได้เอ่อเรียนรู้นะคะ ได้ศึกษาคน แล้วก็ได้มองเห็นความสัมพันธ์ มองเห็นตัวเองมากขึ้น อะไรที่ไม่ดีก็ปรับลดนะคะ อะไรที่ดีๆก็คงไว้ค่ะ สำหรับในด้านของคนที่มีแฟนแล้ว มีความรักอยู่แล้วนะคะ เอ่อ บางช่วงก็ห่างกันบ้าง บางช่วงก็หวานสุดๆนะคะ สิ่งที่น่าประทับใจก็คือเรามีโอกาสที่จะได้ขยับความสัมพันธ์กับคนรักของเรานะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือคำพูดบางคำอาจจะไปสะกิดใจเขาหรือไปสะกิดแผลเก่าเขากลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ